สวัสดีครับ ผมธวัช ศรีสุวรรณครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการติดตั้ง Microsoft Office ครับ Pro
Professional
Professional Plus สองพันสิบ ครับ
อ่า
อันดับแรกก็คือใส่แผ่นครับ ใส่แผ่นโปรแกรมครับ เอ่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอ่อ เข้าไปที่ My Computer นะครับ แล้วก็รอครับ รอครับ รอเครื่องครับ เครื่องกำลังอ่านแผ่นอยู่ครับ เอ่อ เด้งขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นก็กดที่ Run Setup เลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ กดที่ Yes นะครับ
โนไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมวะ
เดี๋ยวมันไม่ติดตั้ง
รอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องกำลังอ่านครับ เครื่องกำลังนี่นะครับ กำลังติด กำลัง กำลังขึ้นมานะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จากนั้นเราก็กดที่ช่องสี่เหลี่ยมครับ ยอมรับนะครับ แล้วก็กดทำต่อไปครับ จากนั้นก็กดติดตั้งเดี๋ยวนี้ครับ แล้วก็รอนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งครับ Microsoft Office Professional Plus สองพันสิบ นะครับ
รู้แล้วกินตีนใครสัตว์ตีนมาเป็นจมูกเลยเย็ดแค่
หึงเลย
แนะนำล้างตีนนะ
แนะนำน้องโจนะ ถึงนี้เลย
นานนิดนึงครับในการติดตั้ง ต้องรอครับ
อ่า
แปว
ที่อะไรอ่ะ
ติดตั้งต่อครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ในการรอการติดตั้งนะครับเราก็กินขนมกินน้ำได้ครับมีขนมให้มีขนมปี๊บนะครับ
นะครับ ขาไก่บิ๊กซีนะฮะ
ครับพอเราได้แชมป์ที่หนึ่งนะครับบอลเนี่ยเก็บโอน
ครับ
ครับเราเลยมีขนมของกินเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ทรงเครื่องนะฮะทรงเครื่อง
ไม่ได้แกล้งครับผมรอมันโหลดอยู่ไม่เชื่อคุณดูครับ
น้ำหนักน้ำหนักสุทธิ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะฮะ
ภาษาไทยเป๊ะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษ
คำว่าโลไม่มีรอเรือนะฮะเสือกกระดกลิ้นนะฮะ บริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ขาไก่
ในการรอนะครับ ถ้าใครมีโทรศัพท์หรืออะไรก็นั่งเล่นรอได้ เพราะมันนานนิดนึง
ไม่รู้จัก
ผมดูจากทรงหน้ามาเกือบห้านาทีนะครับในการรอ ถ้ามีไลน์ก็เล่นไลน์เลย คุณโจครับ มี เอส เอส มาครับ บอกคุณน่ารักจังเลยวันนี้
โอ้เครียดเลย โจตกลงคลิปใครวะ โจมึงไม่ถามกูเลยกูอยากคิดจะเล่นกับพวกมึงไหม
ปุ๊บ อันนี้เป็นคลิปของคุณโจนะครับ มีแต่ผมแอมกับเฟิร์สนะมา featuring ให้ครับนิดหน่อยในการรอคอย ไม่เครียด ขำๆอยู่แบบขำๆ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณธวัชกับการติดตั้งโปรแกรมวันนี้
เปื่อย
เบื่อครับอ๋อ
เปื่อยคำเดียวเปื่อย
นะฮะ โปรแกรมนี้ได้มาจากไหนครับโปรแกรมนี้
โปรแกรมนี้เจ้าได้มาแต่ใด
อัปโหลดมา
ฮะ
ครับ
อัปโหลดมา
โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม Microsoft Office Professional Plus นะครับ สองพันสิบ สามารถไปขอได้ที่ไออะไรวะ
ตึก iWork ครับ
เวิร์กเอ่อตึก iWork ครับนั่นแหละ
เสียตังค์ด้วยนะ ไม่ใช่ขออย่างเดียว
เท่าไหร่ครับ เสียเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาครับ
ครับให้เพื่อนซื้อแล้วก็ยืมเพื่อนมาอีกที
ใช่ ถั่วต้ม
ถั่วต้มราคาเท่าไหร่ครับ
โจไลฟ์สิบแล้วก่อนเพิ่ม
<laughs> คุณโจครับผมว่าคุณกินน้ำใจเย็นๆนะครับ คุณ
ครับ
พูดต่อได้ลูกคอกำลังมีครับ
กินกินเถอะครับ กินเถอะครับ
น้ำโค้กของจริง
เป็นไงบ้างครับ รู้สึก รอ
เปื่อย
เปื่อยคุณพูดเป็นคำเดียวได้ไหมคำว่าเปื่อย
เคี้ยวเคี้ยวเหงือกบวมแล้วยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยว ไอ้ดันคลิกขวายังไงนะ
ฮะ ให้ขวา property อันล่างสุดอะ อืมแล้วก็คลิกถูก คลิกถูกออก แอปพลายโอเค
มันมีอะไรอ่ะ
continue
เจอ เยี่ยวจังเว้ย รีบอ่านให้เสร็จดิยี่หิวข้าว
ฟังเพลงแก้เครียดนะครับ คุณก็บอกเขาหน่อยว่าการติดตั้งมันก็ต้องรอนิดรอหน่อยคุณไม่พูดเลยคุณกลัวดอกที่คุณล่วงจากปากใช่ไหมคุณโจ บอกเขาหน่อย
ไม่ได้แปรงฟันมาใช่ไหม
ให้พูดให้พูดอะไรอ่ะ
โปรโมทเขาหน่อยดีว่าในการติดตั้งคือการรอนะครับก็อยู่เฉยๆแล้วก็มานั่งเล่นเฟซ
Microsoft มันต้องใช้เวลาหน่อย
อืม
ติดตั้งช้าหน่อยครับ
อืม
โอ้ยสัตว์โหลดจะเสร็จแล้วเพิ่งพูด
โอ้ยเพิ่งมาครึ่งนึงเอง เพิ่งมาครึ่งนึงเอง
มึงเปลี่ยนโปรแกรมเหมือนแนะนำ
จริง
ตัดแบบเป็นวันเลย เดี๋ยวตอนอัพลง YouTube อัพหอยโจหลังสุดได้สัตว์ เหี้ยนะที่หาย
ไม่เป็นไรครับ โอ้โหดูการเด้งขึ้นมาครับ ผมเชื่อได้ เลยสองนาทีอยู่แล้ว
สิบนาทีแล้ว
สิบนาทีแล้วไหม
ตอนนี้ใกล้จะสิบนาทีแล้ว
มึงไปจองที่
ผ่านมาครึ่งครึ่งหนึ่งแล้ว
มีบางจองที่ให้ผมด้วยนะ
มึงจองเองเลยที่เฟซมึงเฟซใครเฟซมัน
เนี่ย ผมไม่ต้องจองที่เดี๋ยวผมจะไปเลย
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งครับ
ติดต้องขอบ
นางพิมพ์ว่าอะไรจองไง
จองพื้นที่
เออจอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วเดี๋ยวนมปี๊บร่วงนะครับ จะร่มๆนะครับ อ๋อ
ใจเย็นๆครับ
บอกเขาว่าไง
งั้นคุยกับเด็กบางก่อนก็ได้นะครับ
ว่า
บางว่าง
ฮะ จันเหรอ จันอยู่หอไหมไอโจ
ใครอ่ะ
ไอจันอ่ะอยู่อยู่อยู่
ใคร
อยู่ที่หอ
ถามไหมจากอยาก featuring เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
คุณโจน้ำหกนะ
ว่านี่ไม่นี่ไม่ได้อยู่ห้องไหม
ไม่นานเกิน
รอจะปวดคอแล้วเนี่ย
จะร่มๆ ไปไปผมเปิดเพลงให้ฟังครับเอาจังหวะเลยดิสามชาติคาราบาว นี่ว่า เปิดให้ฟังเปิดให้ฟัง ใส่ไปนิดนึง
โปรแกรม Microsoft Office นี่มีความสามารถอะไรบ้างครับคุณธวัช ศรีสุวรรณครับ
มีหลายโปรแกรมครับ Office ครับ Microsoft Office มีหลายมีหลายโปรแกรมมีหลายมีหลายมีหลายอย่างครับ Word PowerPoint
มีหลายเมนูนะ
ใช่ครับ
อืม
คุณรู้ได้ไหมว่ามีหลายเมนู
แล้วก็ Excel ด้วย Excel
ที่บ้านคุณมีใช้หรือเปล่าครับ
ไม่มีครับเพิ่งมาติดตั้งเนี่ยแหละ
อ่าแล้วคุณรู้ได้ไงครับว่ามันมีหลายอย่าง
ก็ผมเคยใช้
เราฟังเพลงแก้เครียดก่อนนะครับ ผมรักเมืองไทยครับ
อืม แล้วคุณธวัชรักเมืองไทยหรือเปล่าครับ
อยู่เมืองไทยไม่รักเมืองไทยได้ไงวะ
อื
เย้
มแต่หน้าคุณนี่เหมือนเขมรอะไรพวกนี้เลยนะฮะ
ครับ
แอบเข้ามาหรือเปล่า
ยอมรับในหนังหน้าครับ
เอ้ย ตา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 
นานจุงเบย
สี่กิกครับ แต่ลุ่มๆไว้นะครับฟังเพลงก่อน
เฮ้ยไอ้ปิ้นส่งตอนไหนไอ้ปิ้น
อ๋อตอนที่ให้กูส่งนะ
ไอ้ไอ้ดำมันโทรศัพท์ตอนนั้น
ไอ้ที่เข้าตัง
หมดเลย
จองครับจองครับจองครับจองนะ
กี่นาที
ดำกูจองนะ นี่ของกูของกูส่งแล้วเหรอ
อ๋อไลน์เข้าครับไม่เป็นไรไลน์เข้า
เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้ง Microsoft Office Professional Plus สองพันสิบ ครับ แล้วก็กดไปที่ปิดนะครับ จากนั้นเราก็กดที่ Start นะครับ แล้วกดที่ All โปรแกรมนะครับ เข้าไปที่เอ่อ Microsoft Office นะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบว่ามันครบหรือเปล่าครับ เสร็จ เสร็จจากการติดตั้งแล้วนะครับ ก็กดปิดนะครับ เอ่อผมขอจบการเสนอ Microsoft Office เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไหนลองพูดเพราะๆสิ